ขอนำเสนอเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ การสมัครสมาชิก OBEC Content Center ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าใช้งาน OBEC Content Center นะคะ ขอแนะนำว่าให้เข้าใช้งานผ่าน Google Chrome ค่ะ จะแสดงผลและตอบสนองการใช้งานได้ดีค่ะ หลังจากที่เราคลิกไปที่ Chrome เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพิมพ์ content center dot obec dot go dot th ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้เราไปที่การเข้าสู่ระบบหรือว่าการสมัครสมาชิก ถ้ายังไม่มี username หรือว่ารหัสผ่านนะคะ แนะนำว่าให้สมัครสมาชิกก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะสมัครสมาชิกขอให้เราอ่านประกาศของ OBEC Content Center ก่อนนะคะ OBEC Content Center ขอให้สมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์เท่านั้น เมื่อสมัครสำเร็จแล้วต้องเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านอีเมลที่สมัครด้วยค่ะ ก็จะสามารถใช้ได้ทันที หากไม่สามารถล็อกอินใช้งานได้ แจ้งปัญหาการใช้งานผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ และถ้าหากท่านใดนะคะ ประสงค์ที่จะสมัครสมาชิกให้เราเลือกไปที่การสมัครสมาชิกค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการกรอกข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะคะ หรือว่ารหัสผ่านนะคะ ชื่อนามสกุล เพศ เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด รหัสประจำตัวประชาชน เขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียน จังหวัด ตำบล รหัสไปรษณีย์ หลังจากที่กรอกข้อมูลรายละเอียดที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วนะคะ ให้เรากดยอมรับค่ะ จากนั้นคลิกไปที่สมัครสมาชิกได้เลยค่ะ สำเร็จแล้วกดตกลงได้เลยนะคะ จากนั้นกลับไปที่อีเมลของเรานะคะ ที่เราลงทะเบียนไว้เพื่อตรวจสอบอีเมล และยืนยันการลงทะเบียนค่ะ เข้ามาที่อีเมลแล้วนะคะ คลิกลิงก์ OBEC Content Center ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกโปรดคลิกที่นี่นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการลงทะเบียนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยืนยันสำเร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากลับไปที่ OBEC Content Center อีกรอบนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นอีเมลและรหัสผ่านที่เราลงทะเบียน และก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สมัครสมาชิกสำเร็จนะคะ ก็จะเห็นชื่อของเราอยู่ด้านบนนะคะ